ย่อหน้าหนึ่งสถานการณ์ความตึงเครียดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลับมาร้อนแรงอีกครั้งเมื่อกัมพูชาส่งสัญญาณท้าทายเชิงนโยบายต่อประเทศเพื่อนบ้านด้วยท่าทีแข็งกร้าวเกี่ยวกับการควบคุมด่านพรมแดนและการเคลื่อนย้ายสินค้าการเปรียบเทียบมาตรการของเวียดนามกับไทยกลายเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้การทูตตึงตัวอย่างรวดเร็วหลายฝ่ายมองว่าการสื่อสารที่ขาดความระมัดระวังและการคาดการผลลัพธ์อย่างรอบคอบทำให้กัมพูชาต้องเผชิญแรงตอบโต้ที่รุนแรงเกินคาดการตอบสนองของเวียดนามไม่เพียงสะท้อนอำนาจรัฐแต่ยังแสดงถึงการปกป้องผลประโยชน์ ทางเศรษฐกิจและความมั่นคงของตนอย่างเด็ดขาดเหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่เพียงข้อพิพาทชายแดนธรรมดาหากเป็นบทเรียนด้านการทูตที่สะท้อนความซับซ้อนของภูมิภาคซึ่งพึ่งพาซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งย่อหน้าสองเวียดนามซึ่งมีระบบเศรษฐกิจเชื่อมโยงกับห่วงโซ่อุปทานระดับภูมิภาคตอบโต้ด้วยมาตรการที่เป็นรูปธรรมและรวดเร็วการควบคุมการค้าข้ามแดนการตรวจสอบสินค้าอย่างเข้มงวดและการทบทวนข้อตกลงด้านโลจิสติกส์ส่งผลให้การส่งออกและนำเข้าของกัมพูชาชะงักงันในทันทีมาตรการเหล่านี้แม้ไม่ใช่การตัดสัมพันธ์ทางการทูตโดยตรงแต่มีผลเสมือนกา ระตัดขาดทางเศรษฐกิจในบางมิติทำให้ผู้ประกอบการและแรงงานได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างสัญญาณจากฮานอยชัดเจนว่าเวียดนามพร้อมใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจเพื่อปกป้องอธิปไตยและเสถียรภาพโดยไม่เปิดช่องให้การยั่วยุเชิงสัญลักษณ์บานปลายเป็นความเสียหายเชิงโครงสร้างต่อประเทศตนย่อหน้าสามสำหรับกัมพูชาผลกระทบไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวเลขการค้าแต่ลามไปถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนและตลาดแรงงานภาคการผลิตที่พึ่งพาการขนส่งผ่านแดนเผชิญต้นทุนเพิ่มขึ้นขณะที่ภาคเกษตรได้รับผลกระทบจากการระบายผลผลิตที่ล่าช้าเสียงสะท้อนจากภาคเอกชนเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งคลี่คลายสถานการณ์ผ่านการเจรจามากกว่าการยืนกรานเชิงวาทกรรมนักวิเคราะห์จำนวนมากชี้ว่าการเมืองระหว่างประเทศในยุคปัจจุบันต้องอาศัยความยืดหยุ่นและการสื่อสารเชิงสร้างสรรค์ มิฉะนั้นประเทศขนาดกลางและเล็กจะเผชิญความเสี่ยงสูงจากแรงกดดันภายนอกที่ควบคุมได้ยากย่อหน้าสี่บทบาทของไทยในสมการนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันไทยถูกยกเป็นตัวอย่างในถ้อยคำท้าทายก่อนหน้าทำให้สายตาของภูมิภาคมองมาที่กรุงเทพว่าจะรักษาสมดุลอย่างไรไทยเลือกแนวทางระมัดระวังย้ำหลักการเคารพกฎหมายระหว่างประเทศและเปิดช่องการสอ สื่อสารทุกระดับท่าทีดังกล่าวช่วยลดแรงเสียดทานและป้องกันไม่ให้ความตึงเครียดลุกลามเป็นวงกว้างขณะเดียวกันไทยยังคงรักษาผลประโยชน์ของตนด้วยการบริหารด่านอย่างเป็นระบบแสดงให้เห็นว่าความมั่นคงและเศรษฐกิจสามารถเดินคู่กันได้หากนโยบายมีความชัดเจนและสม่ำเสมหย่อหน้าห้าในมิติความมั่นคงมาตรการตอบโต้ของเวียดนามส่งสัญญาณถึงประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดว่าการท้าทายเชิงนโยบายต้องคำนึงถึงศักยภาพการตอบสนองของอีกฝ่ายการเคลื่อนไหวของกองกำลังตามแนวชายแดนถูกจับตาอย่างใกล้ชิดแต่ทุกฝ่ายหลีกเลี่ยงการยกระดับทางทหารโดยตรงนอ นี่สะท้อนฉันทามติร่วมกันของอาเซียนที่ให้ความสำคัญกับเสถียรภาพและการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีแม้จะมีแรงกดดันทางการเมืองภายในประเทศของแต่ละฝ่ายแต่กรอบความร่วมมือระดับภูมิภาคยังคงเป็นกันชนสำคัญต่อความขัดแย้งย่อหน้าหกสื่อมวลชนและโลกออนไลน์มีบทบาทเร่งเร้าอารมณ์สาธารณะข่าวพาดหัวที่รุนแรงทำให้การรับรู้ของประชาชน เอ็นเอียงขณะที่ข้อมูลเชิงลึกมักถูกกลบด้วยถ้อยคำกระแทกใจผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าการบริโภคข่าวต้องอาศัยวิจารณญาณและรัฐบาลควรสื่อสารเชิงข้อเท็จจริงเพื่อลดความเข้าใจผิดการจัดการข้อมูลอย่างมีความรับผิด ชอบจะช่วยสร้างพื้นที่ให้การทูตทำงานได้จริงโดยไม่ถูกแรงกดดันทางสังคมบีบให้ตัดสินใจแบบหุนหันย่อหน้าเจ็ดในระยะสั้นกัมพูชาจำเป็นต้องเร่งหาช่องทางลดผลกระทบทั้งการเจรจากับเวียดนามการประสานงานกับไทยและการใช้กลไกอาเซียนเพื่อคลี่คลายปัญหาการทบทวนถ้อยคำและท่าทีเชิงนโยบายจะช่วยฟื้นความเชื่อมั่นจากคู่ค้า ขณะที่การเยียวยาผู้ประกอบการภายในประเทศเป็นสิ่งเร่งด่วนเพื่อพยุงเศรษฐกิจไม่ให้สะดุดการยอมรับความจริงเชิงโครงสร้างว่าเศรษฐกิจเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกคือกุญแจสำคัญของการปรับตัวย่อหน้าแปดในระยะกลางการกระจายความเสี่ยงทางโลจิสติกส์และตลาดส่งออกจะช่วยลดการพึ่งพาเส้นทางเดียวมากเกินไปการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศการยกระดับมาตรฐานศุลกากรและการสร้างความโปร่งใสทางนโยบายจะเพิ่มอำนาจต่อรองของกัมพูชาในเวทีภูมิภาคขณะเดียวกันเวียดนามและไทยเองก็ได้บทเรียนเรื่องความจำเป็นของการสื่อสารเชิงป้องกันเพื่อไม่ให้ความเข้าใจผิดกลายเป็นต้นทุนที่ทุกฝ่ายต้องแบกรับย่อหน้าเก้าอาเซียนในฐานะเวทีรวมพลังมีบทบาทสำคัญในการประคับประคองสถานการณ์กลไกการหารือการไกล่เกลี่ยและการยึดหลักไม่แทรกแซงช่วยเปิดพื้นที่ให้ ประเทศสมาชิกแก้ปัญหาโดยไม่เสียหน้าหากทุกฝ่ายใช้เวทีนี้อย่างจริงจังความตึงเครียดจะถูกแปลงเป็นโอกาสในการปรับปรุงกติกาการค้าชายแดนและความร่วมมือด้านความมั่นคงให้ทันสมัยยิ่งขึ้นย่อหน้าสิบท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้ตอกย้ำว่าการทูตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องผสานเหตุผลความรอบคอบและความเข้าใจบริบทภูมิภาคการท้าทายเชิงสัญลักษณ์อาจสร้างคะแนนนิยมระยะสั้นแต่มีต้นทุนระยะยาวที่สูงกว่าการเลือกเส้นทางเจรจาและความร่วมมือจึงเป็นทางออกที่ยั่งยืนที่สุดสำหรับกัมพูชาเวียดนามและไทยบทเรียนร่วมกันคือความมั่นคงและความรุ่งเรืองไม่อาจเกิดขึ้นจากการเผชิญหน้าหากต้องอาศัยความไว้ใจและกติกาที่ทุกฝ่ายยอมรับร่วมกัน